ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ผมสัญญาเดี๋ยวปรับความเร็วเป็นสองจะปรับให้ดูเลย speed นี่ สองเลยปรับให้ดูเลย เชื่อยังปรับความเร็วเป็นสองนะ เออ นี่ โอเคมา ซ้อมก่อน ไม่ใช่นี่โอเคคนละเพลงแต่อะไรนะ เพลงนี้ได้มั้ง เพลงนี้ก็ถือว่ามัน ผมนึกว่าผมจะเลือกเพลงมานะสักหน่อย เออเลือกผิดเพลงว่าว่ะ พูดเร็วเลย พูดเร็วฮะ โอ้ my god อีอีอีเออีอูอูอา เอเอเอโอ้ โห ยากยาก คนเร็วไปสองโคตรยากเลย โอ้มันไปกดลูกศรล่างนะครับก็เลยค่ะ ไม่นับไม่นับอ่ะ โอ้โหแหลกแล้ว โอเคโอเคโอเคนับแล้วนับแล้ว อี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  เอเอเออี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  เอเอ โอ้แหลกแล้วโอ้โอ้โอ้ เกมมันแหลกก็เลยพลาดเยอะครับ โอ้เชิด พลาดตรงนี้ เอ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  เกมมันแหลกของผมก็เลยพลาดอย่านับนะ กัดฟันเล่น โอ้โหกัดฟันเร่ง เคร่งเครียด ผมไม่เคยซื้อทาง อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่หรอกซื้อไม่เป็น เอ๊ะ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  โอ้ย พละครับ ไม่ไม่ ไม่ต้องรีบตอน โอ้ย โอ้โหไม่พลาดนะสามแสนเดียวสามแสนนานแล้ว